ชุมชนในเขตเทศบาลเมืองหัวหินจัดกิจกรรมรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุค่ะ
ผู้เข้าร่วม
วันที่ 16 เมษายน 2567 เวลา 11:30 น.ที่ผ่านมา ที่ลานต้นโพหัวนาซอย 2 ชุมชนหัวนา ตำบลหนองแก อำเภอหัวหิน นางอาภรณ์ เกตพิมล ประธานชุมชนหัวนา และคณะกรรมการชุมชนหัวนา จัดกิจกรรมสืบทอดงานประเพณีสงกรานต์ของพี่น้องชาวชุมชนหัวนา รดน้ำดำหัวผู้สูงอายุในชุมชน ได้รับเกียรติจากนายนพพร วุฒิกุล นายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน นางสาวไพลิน กองพันรองนายกเทศมนตรีและคณะ พร้อมด้วยนายสุรอัต ณรงค์ฤทธิ์ ประธานหอการค้าจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายจารึกสุขศรี นารวิโรจน์แถมมี สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ร่วมกิจกรรมรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุและเล่นน้ำตามประเพณีสงกรานต์ พร้อมจัดให้ผู้สูงอายุและบุตรหลานได้รับประทานอาหารร่วมกัน ก่อนมอบข้าวสารให้กับผู้สูงอายุ และในช่วงค่ำวันเดียวกันคณะกรรมการชุมชนหัวนา ยังได้จัดกิจกรรมรำวงย้อนยุคที่มีเหล่าบรรดานางรำรุ่นเล็กและรุ่นใหญ่ ในชุมชนหัวนาต่างออกมาร่วมกิจกรรมสืบสานงานประเพณีดั้งเดิมของชาวชุมชนหัวนา ที่มีสืบทอดสืบสานงานสงกรานต์ในหมู่บ้านมาอย่างยาวนาน จากนั้นเวลา 14 นาฬิกาวันที่ 16 เมษายน 2567 ที่ศาลาชุมชนบ่อฝ้ายอำเภอหัวหิน คณะกรรมการชุมชนบ่อฝ้ายร่วมกับกลุ่มแม่บ้านชุมชนบ่อฝ้าย โดยร้อยตรีสมจิตศรีงามสมาชิกสภาเทศบาลเขต 1 ประธานชุมชนบ่อฝ้าย และนางสุภาพรศรีงาม ประธานกลุ่มสตรีชุมชนบ่อฝ้ายพร้อมคณะกรรมการ ร่วมกับโรงเรียนเทศบาลบ้านบ่อฝ้าย โดยนางสาวกนกวรรณไข่แก้วผู้อำนวยการโรงเรียนและคณะครู ร่วมจัดกิจกรรมสืบสานประเพณีสงกรานต์ปีใหม่ไทย รดน้ำดำหัวขอพรผู้สูงอายุของชุมชนบ่อฝ้าย ได้รับเกียรติจากนายนพพร วุฒิกุลนายกเทศมนตรี พร้อมด้วยนางสาวไพลินกองพันรองนายกเทศมนตรี ที่ปรึกษานายกเทศมนตรี ประธานสภาเทศบาล สมาชิกสภาเทศบาล รวมทั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เขต 1 เข้าร่วมรดน้ำดำหัวขอพร เพื่อความเป็นสิริมงคล โดยทางคณะกรรมการชุมชนบ่อฝ้ายยังได้มอบข้าวสารอาหารแห้ง พร้อมเลี้ยงอาหารผลไม้ให้กับผู้สูงอายุ และบุตรหลานที่มาร่วมงาน ถือเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่เป็นประเพณีไทย ที่คงค่าควรอนุรักษ์ให้กับคนรุ่นลูกรุ่นหลาน ได้สืบสานประเพณีรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุที่เคารพนับถือสืบต่อไป
จากนายกไปข้างหลังหนูก่อนได้เปล่า ไปข้างหลังหนูก่อนได้เปล่า